เทคนิคในการทำคลิป Reels นะทุกคน เอจะบอกนะคะ เทคนิคง่าย ๆเลยนะ ให้ผ่านไวนะคะ ก็คือต้องโพสต์ทุกๆวันนะคะ โพสต์สม่ำเสมอ อย่าให้ขาดเลยนะคะ สักวันหนึ่งเขามีอะไรให้โพสต์บ้างนะคะ ก็คือ story ข้อความคลิปสั้นคลิปยาวนะ คือยังโพสต์ปกติแม้ว่าการสร้างรายได้จากเนื้อหามันจะรวมกันแล้วนะ ทุกอย่างก็ต้องโพสต์ แยกนะ แล้วก็คลิปยาวนะคำว่าวิดีโอในคลิปเอ่อของ Reels นะ มันไม่มีแล้วแต่ว่าการโพสต์ของเราก็ยังคงโพสต์เหมือนเดิมคลิปยาวก็ลงในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะ โพสต์ทุกวันอย่าให้ขาดนะ ลงคลิปไปบ้างนะ คลิปยาวนะคะ ก็ตั้ง สิบห้า วินาทีขึ้นไปนะ ลงได้แล้วนะคลิปยาว บางคนบอกว่าต้องรอต้องรอหาคลิปยาวๆสักสามนาทีอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นนะคะสิบห้านาทีก็ลงคลิปยาวได้แล้วนะคะ โพสต์เป็นในช่องคุณคิดอะไรอยู่ ส่วนคลิปสั้นนะคะโพสต์ในช่องคำว่า Reels นะโพสต์ในช่องคำว่า Reels สามวิ สามวินาทีขึ้นไปนะ ถ้าต่ำกว่านั้นมันโพสต์ไม่ได้นะคะ คนที่เข้ามาทำนะคะ คือหนึ่งเลยนะ มีความพยายามมานะอดทนนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าโพสต์แค่แป๊บๆจะได้นะคะ เอ๋ ทำมาเจ็ดเดือนนะ โพสต์ไม่ให้ขาดเลยนะเจ็ดเดือนถึงจะผ่านนะ บางคนก็ได้ไวนะ ไม่รู้ว่าดวงดีหรือยังไงนะ มันเป็นการสุ่มมากกว่านะคะ แล้วก็เป็นที่ระบบนะ ระบบเขาจะ เป็นคนให้เราเองนะ เราตอบไม่ได้นะคะ ว่าเราจะผ่านคลิปเดียวตอนไหนนะ มันตอบไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกูรูท่านใดก็แล้วแต่นะ จะมาบอกคุณว่าเมื่อวันนู้นวันนี้คุณจะผ่าน ไม่มีนะ ไม่มีตรงนี้นะ มันขึ้นอยู่กับระบบเท่านั้นนะคะว่าเรา จะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ถ้าผ่านแล้วมันจะขึ้นคำว่าตั้งค่าให้เราไปตั้งค่านะ เมื่อตั้งค่านะ ให้คุณกรอก กรอกข้อมูลใส่กระดาษนะคะ เพราะว่าการตั้งค่า การรับรายได้นะ มันละเอียดนะ ให้คุณจดใส่กระดาษนะ มันมันจะมีชื่อ ชื่อตามบัตรประชาชนนะ หรือใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดก็ได้นะ ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทร swift code ก็คือ เอ่อ ของ เขาเรียกธนาคารนะคะ ที่เราต้องใช้นะคะ คือ swift code นะคะ ทุกอย่างต้องเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าไม่เข้าใจหรือยังไงเนาะก็แคปเขาเรียกอะไรถ่ายถ่ายรูปแล้วก็แปลภาษาเอานะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบเนาะ การตั้งค่านะ จดใส่กระดาษไว้ก่อนนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ